ทลาย 3 กำแพงความคิดเพื่อพิชิตการพูดในที่ชุมนุมชน 1. เราไม่ใช่นักพูด เราพูดไม่เก่ง พูดกับตัวเองยังพูดไม่ได้ แล้วจะไปพูดให้ใครเขาฟัง คิดอย่างนี้ก็เท่ากับปิดประตูการพูดในที่ชุมนุมชนครับ เพราะถ้าเมื่อไหร่เราบอกกับตัวเองว่าเราไม่ใช่ ก็เท่ากับเราไม่อนุญาตให้ตัวเองทำได้ครับ เหมือนคุณบอกกับตัวเองและใครๆว่าคุณเป็นคนไม่กินผัก ก็จะไม่มีผักชนิดใดผ่านปากคุณเข้าไปได้ คุณบอกว่าคุณไม่ใช่นักพูด ใช้พูดเก่งได้ยังไง พูดได้สิครับ ด้วยการคิดแล้วบอกกับตัวเองใหม่ว่า ถึงจะไม่ใช่นักพูด แต่เราก็พูดได้ในสิ่งที่เรารู้และเข้าใจ นั่นก็เท่ากับคุณอนุญาตให้ตัวเองทำได้ โดยไม่เอามาตรฐานของใครมาเป็นตัวกดดันให้มันรำคาญใจ พูดในแบบฉบับของคุณ ภูมิใจว่าคุณคือต้นฉบับ ไม่ใช่สำเนาหรือพิมพ์เขียวของใครครับ สมมุติว่าคุณวิเชียรมาเรียนพูดกับผม เมื่อจบไปคุณวิเชียรต้องเป็นวิเชียรคนที่หนึ่งให้ได้ ไม่ใช่เป็นจตุพลคนที่สองครับ 2. คนทำเก่งมักพูดไม่ค่อยได้ ก็เราเป็นคนทำเราไม่ใช่คนพูด คนพูดเก่งมักทำอะไรไม่เป็นทั้งนั้นแหละ คนที่ทำเก่งไม่จำเป็นต้องพูดเป็นก็ได้ ที่บางคนคิดอย่างนี้ แสดงว่าเจอแต่คนเก่งที่พูดไม่เป็นหรือเปล่าครับ คุณคิดว่าคำพูดต่อไปนี้มาจากใคร เวลาของคุณมีจำกัด จงอย่าเสียเวลาไปกับการใช้ชีวิตในแบบของคนอื่น สตีฟ จ็อบส์ เจ้าของผลิตภัณฑ์ตระกูลไอที่เปลี่ยนโลก อย่าให้ความคิดเห็นของคนรอบข้าง ปิดประตูความคิดสร้างสรรค์ของคุณ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ผู้ก่อตั้ง Facebook ถ้าคุณเกิดมาจน คุณไม่ผิด แต่ถ้าคุณตายอย่างยากจน เป็นความผิดของคุณ บิล เกต เจ้าของ Microsoft คำพูดสุดยอดแบบนี้มาจากคนที่ทำอะไรสุดยอดระดับโลกด้วยครับ หรือต้องคิดว่าเขายิ่งเก่งเท่าไหร่ เขายิ่งต้องพูดไม่รู้เรื่อง เพราะถ้าคุณทำอะไรเก่ง คุณยังสามารถพัฒนาตัวเอง ฝึกฝนวิธีการพูดของคุณให้เก่งขึ้นมาได้ด้วยครับ เก่งไม่กี่อย่าง แต่สื่อสารให้คนเข้าใจได้ทุกอย่าง ผมว่ายังมีประโยชน์มากมาย กว่าคนที่เก่ง10 อย่าง แต่พูดสอนอธิบายให้คนอื่นเข้าใจไม่ได้สักอย่างครับ 3. ไม่มีพรสวรรค์ การมีพรสวรรค์ก็คือการทำอะไรได้ง่ายกว่าคนอื่นเขา แต่ไม่ใช่เราไม่มีพรสวรรค์แล้วเราจะทำไม่ได้นะครับ คนมีพรสวรรค์ก็เหมือนกับขึ้นลิฟต์ คนไม่มีก็เหมือนต้องขึ้นบันได แต่ถ้าขยันก้าวต่อไป สุดท้ายก็ถึงที่หมายได้เหมือนกันครับ ผมเองก็ไม่ใช่คนช่างพูดช่างคุย แต่รู้ว่าถ้าอยู่หน้าเวทีเราต้องมีหน้าที่อะไร เหมือนปิดเปิดสวิตช์ครับ พอจบหน้าที่ก็ปิดสวิตช์กันไป บางคนอ้างว่าไม่มีพรสวรรค์เพื่อที่จะไม่ต้องทำอะไร ผมว่าการพูดไม่ใช่เรื่องแค่พรสวรรค์ เพราะถ้าขยันฝึกฝนทุกคนทำได้ครับ และควรทำความเข้าใจว่าคนที่พูดเก่งไม่ใช่คนที่พูดไม่หยุด แต่คือคนที่รู้ว่าตรงไหนควรหยุด ตรงไหนควรจะพูดต่อไป คนที่พูดดีนะไม่ใช่คนที่พูดแบบไม่มีสาระไม่มีเนื้อหาอะไร เล่าความหลังหวังแต่เสียงฮา เพราะเวลาของคนฟังทุกคนเขามีค่า อย่าให้ลับหลังเขาต้องมาด่าว่าเสียเวลาที่มาฟังครับ